สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ 5 อันดับนักเตะในตำแหน่ง CM นะครับหรือว่าเป็นตำแหน่ง กองกลางนั่นเองนะครับในงบราคาเนี่ยไม่เกิน 700,000 ล้านนะเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งเป็นกองกลางที่เป็นกลางรับนะครับรับแบบตัดเกมจ๋าๆนะแต่ว่าไม่ใช่ CDM นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแดนกลางที่เป็น CM แต่เป็นกลางรุกนะเน้นบุกเน้นยิง แต่ก็ไม่ใช่ CAM โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวจะมีใครกันบ้างนะครับ 5 อันดับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 ผมก็ยกให้เป็นแฟรงค์ลัมพาร์ดปี UT นะครับเพื่อนๆ ในทุกอันดับที่ผมยกมาเนี่ยแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยเป็นปีที่ใหม่ที่สุดนะแต่ว่าผมก็ยกให้เป็นอันดับ 5 นะเพราะแลมพาร์ดเนี่ยมันจะ เน้นไปที่เกมบุกซะมากกว่านะครับการตัดเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ดู OVR นะเพื่อนๆก็ถ้ายืนกลาง CM เนี่ยก็ 130 นะแต่ถ้าไปยืนเป็นกลางรุกเนี่ยก็ 130 เช่นกันนะครับ stat พอยืนเป็นกลางรุกเนี่ยเกมบุกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการส่งสั้นการจบสกอร์การยิงไกลก็คือ stat เนี่ยดีมาก แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 ล้านเท่านั้นนะเพื่อนๆราคาไม่แพงตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับ ปี UT เนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเป็นปีเก่ามากนะเพื่อนๆก็ยังเป็นปีใหม่อยู่ แล้วก็ตำแหน่งของแลมพาร์ดที่ยืนได้เนี่ยนะเพื่อนๆในตำแหน่งแดนกลางทั้งหมดนะครับยกเว้นกลางรับนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือมันเล่นรับไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าเป็นแดนกลางหรือว่าจะเป็นกลางเยื้องซ้าย กลางเยื้องขวาหรือว่าจะเป็นกลางรุกเนี่ยหรือว่าจะเป็นหน้าต่ำเนี่ยก็คือ OVR ไม่ลดเลยนะเพื่อนๆ stat 130 เต็ม 130 เต็มทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่โดดเด่น skill หรือว่า OVR ที่โดดเด่นเลยของแลมพาร์ดเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นการจบสกอร์นะครับก็คือ อย่างที่ผมบอกนะคือถ้าเล่นกลางรุกเนี่ยมันจะเก่งมาก แต่ถามว่าถ้าเล่นกลางในตำแหน่ง CM มันตัดบอลได้ไหมมันก็ตัดบอลได้ครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเนี้ยในโหมด Manager ผมบอกเลยว่ายืนสูงมากนะสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดราคาก็ไม่แรงมากนะเพื่อน ราคาก็ไม่แรงมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็นิสัยที่ติดมาเนี่ยก็คือเยอะมากนะโดยเฉพาะ Playmaker เนี่ยอันนี้เป็นนิสัยในโหมด Manager นี่คือ ถ้าจับไปยืน CM นะผมบอกเลยว่าแม่งเล่นเป็นหน้าต่ำเลยสำหรับ skill นี้นะสำหรับนิสัยตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะดี ราคาก็ไม่แรงนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ด BUT นะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 4 ผมก็ยกให้เป็นลูก้าโมดริชปีBL นั้นก็คือเป็นปีบัลลงดอร์คือเป็นจะพูดไงเป็นปีบัลลงดอร์อีกกิจหนึ่งบัลลงดอร์เนี่ยมันจะมี 2 กิจนะเพื่อนๆมันจะมีบัลลงดอร์กิจทองคำแล้วก็บัลลงดอร์กิจบอลสีเงิน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่ากิจอะไรนะ มันเป็นบัลลงดอร์สีเงินปนสีทองอ่ะ ก็คือบัลลงดอร์เนี่ยมันจะเป็นลูกฟุตบอลเนาะ ลูกฟุตบอลสีทอง ส่วนกิจเนี่ยมันเป็นสีทอง แต่ว่ามีสีเงินปนนิดๆอะไรประมาณนี้ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน OVR ที่ให้มาเนี่ยก็ 130 นะครับ เท้าหนักเป็น 55 เลยนะ โมดริชตัวนี้ ผมบอกเลยว่าโคตรเก่ง อันเนี้ยโมดริชปีเนี้ยเกมรุกก็ได้ เกมรับก็ดีเดี๋ยวเพื่อนๆ เกมรับเนี่ยก็ดีกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดค่อนข้างที่จะเยอะ ถึง OVR เนี่ยมันจะไม่หนีกันมากนะครับแต่การตัดบอลการ tackle อะไรพวกเนี้ยโมดริกก็ค่อนข้างทำได้ดีนะแล้วก็ตำแหน่งที่ยืนได้เนี่ยก็มีแค่ CM กับ CM นะครับเป็นกลาง CM แล้วก็เป็นกลางรุก CAM นั่นเอง ส่วนการเลี้ยงการส่งบอลเกมบุกเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนนิสัยติดตัวที่ให้มาของโมดริกเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันให้อันนี้มาเพื่อนก็คือ Technical Dribbler ก็คือแบบกระชากหนีตัวประกบอ่ะก็คือถ้าหลุดแล้วหลุดเลย skill เนี่ย speed ต้นมันค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนๆคือถ้ายืนเกมรุกเนี่ยหรือว่ายืนในตำแหน่ง CAM เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนมีหน้าต่ำดีๆอยู่คนหนึ่งแล้วก็ สามารถแบบว่าทำประตูนอกกรอบอะไรพวกเนี้ยโมดริกก็ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการส่งใกล้ส่งไกลดีหมดเลยนะครับก็คือการส่งบอลนี่แม่งพอๆกับสูสีกับเดอะบอยเลยนะ สูสีกับเดอะบอยปีนี้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงมากนะอยู่ที่ประมาณ 600,000 นิดๆนะเพื่อนๆถ้าไปชอบก็จัดกันได้ผมก็ บอกได้เลยว่าเก่งเหมือนกันตัวนี้นะเก่งกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเพราะผมเล่นมาแล้วบอกเลยว่าเก่งกว่าแลมพาร์ดแน่นอนแล้วผมก็ยกให้เป็นอันดับที่4นะครับสำหรับลูก้าโมดริกนะอันดับที่3ผมก็ยกให้เป็นยายาตูเล่ปี JNM นะครับเพื่อนๆปีนี้ก็ผมให้เป็นบวก7ละกันถ้าเป็นบวก5เนี่ย stat มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าในราคาที่งบที่เกินมา 700,000 นิดๆเนี่ยบวก7เนี่ยเล่นได้นะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเทียบกับ stat ที่ได้มานะครับราคาไม่แรงเท่าไหร่ ตูเล่ปีนี้มันผมแนะนำให้เล่นเป็น CM กับ CDM นะครับไม่แนะนำให้เอาไปยืน CAM เพราะว่า CM เนี่ยก็คือ boost เนี่ยมันไม่ลดเนาะเพื่อนๆ OVR มันไม่ลดมัน130เท่ากันแต่ stat เกมบุกไม่ค่อยดีนะครับ stat เกมบุกของตูเล่เนี่ยไม่ค่อยดีนะถ้าเป็น CDM เนี่ย OVR มันลดเหลือ129ก็จริงแต่ stat เกมรับค่อนข้างดีเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าตำแหน่งที่แนะนำเลยก็เป็น CM นะครับก็คือพลังงานยิงเนี่ยให้มา130เลยนะเลี้ยงบอลก็ดีกายภาพก็ดีแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยคือมันเหมาะกับการเล่นเกมรับมากๆนะสำหรับตูเล่188เอาไปยืน CM เนี่ยผมไม่แนะนำมันดูตัวใหญ่แล้วมันเทอะทะความเร็วมันก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูถ้ายืนในตำแหน่ง CM เนี่ยความเร็วแค่120นิดๆเนี่ย คือมันไม่ดีเลยแต่ถ้าถามว่ายืนได้ไหมมันยืนได้เพราะว่าการส่งบอลเนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วก็การตัดเกมมัน ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเลยแนะนำให้เอาไปใช้เป็น CDM กับตำแหน่ง CM ดีกว่าสำหรับยาย่าตูเล่ปีนี้ก็แนะนำนะครับเป็นอันดับที่3นะครับอันดับ2ผมก็ยกให้เป็นชาบี PMD นะครับปีนี้ผมบอกเลยว่าเก่งมากนะเพื่อนมันเก่งยังไงในเมื่อมันเล่นได้แค่ตำแหน่ง CM กลางรุกก็ไม่ดีกลางรับก็ไม่ดีแต่ CM เนี่ยดีมันดียังไงรู้ไหม คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ชาบีนี่ตัดเกมโคตรดีนะเพื่อนในโหมด Manager นะแล้วเลี้ยงบอลโคตรติดเท้าผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการควบคุมบอลการเลี้ยง Stamina นะก็คือดีมากอึดความอึดเนี่ยให้มา 135 นะเพื่อนๆถ้าเป็นบวก 6 เนี่ย boost แค่บวก 5 นะ ไม่ใช่ boost บวก 8 นะครับ boost ยังไม่เต็มแค่ 135 เนี่ยผมบอกเลยว่าวิ่งได้ทั้งเกมนะ ประมาณนาที 70 80 เนี่ย ก็คือยังวิ่งได้อยู่นะเพื่อนๆยังแรงยังไม่หมดนะครับ แล้วก็การส่งสั้น ส่งใกล้ ส่งไกลการอ่านเกมเนี่ย คือดีมาก แต่เกมบุกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะการจบสกอร์เนี่ยมันเหลือแค่120 เองเนาะ คือมันค่อนข้างที่จะแย่นิดนึง แต่การส่งนะ การประกบตัวเนี่ยโคตรดี ชาบีเนี่ย คือถ้าให้มองเป็นตำแหน่งในเกมเนี่ย ผมมองว่ามันเหมือนเล่นเป็น box to box มากกว่า นะครับ ก็คือเป็นกองกลางที่แบบว่า เน้นประกบ เน้นใช้แรงอ่ะเพื่อนๆเน้นวิ่งทั้งเกมอ่ะคล้ายๆ ท่านนึกไม่ออกผมให้มองเป็นเอ็นโกโลกองเต้เนาะเออ แต่จริงๆน่ะชาบีไม่ใช่ตำแหน่ง box to box นะครับ ที่เล่นฟุตบอลใน เล่นให้กับบาร์ซ่าเนี่ยไม่ใช่ box to box นะมันเล่นคล้ายๆกึ่งเบอร์ 6 กับเบอร์ 8 อ่ะ ก็คือสามารถ ทำประตูได้ส่งแบบ killer pass สวยๆได้ แต่ในเกมเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบ box to box เลย ก็คือความอึดนี่คือให้มาเยอะมากนะ การควบคุมบอลอย่างที่ผมบอกการเลี้ยงอะไรพวกเนี้ย คือการ เลี้ยงบอลเนี่ยบอลมันติดเท้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ไม่งั้นผมไม่ยกให้เป็นอันดับ 2 เพราะชาบีปีเนี่ยผมเล่นมาแล้วผมบอกเลยว่า เก่งมาก เก่งกว่าตูเล่อีกจริงๆ stat มันอาจจะแบบดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าตูเล่นะเพื่อนๆแต่ไปลองเล่นดูนะ เพราะว่า แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันตัวเล็กไปนิดนึงนะ ก็ส่วนสูงมันก็สูงกว่าเอ็นโกโลกองเต้หน่อยหนึ่งอะแต่ถ้าถามว่าการส่งการลูกบดลูกบี้ หรือว่าเวลาบอลอยู่กับเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันทำได้ดีมาก มันเป็นตัวที่แบบว่า เอาง่ายคือเสียบอลยากอะชาบีผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีแดนกลางสไตล์แบบเนี้ย แบบ box to box แบบอึดๆวิ่งได้ทั้งเกม แล้วก็บอลอยู่กับเท้าเหนียวๆนานๆเนี่ยผมแนะนำเลยตัวนี้โหมด Manager เก่งมากนะครับ อันดับหนึ่งผมก็ยกให้เป็นสตีเวนเจอราร์ดปี Homegrown นะเพื่อนๆ ก็ OVR เนี่ยอยู่ที่ 131 ราคาเนี่ยก็ประมาณ เกินงบมาหน่อยนึงเอางี้แล้วกันเกินงบมาหน่อย แต่ในราคาเนี่ยเพื่อนๆเก็บผมตั้งงบไว้700,000เนาะถ้าเก็บเพิ่มอีก100,000เนี่ย คุณจะได้เจอราร์ดปีที่โหดมาก ผมบอกเลย แล้ว skill นิสัยติดตัวที่มีอยู่นะครับ ปอดเหล็กเนี่ยไอเนี้ยคือมันแบบว่า สามารถแบบว่าเพิ่มแรงฮึดละลอก2เอาง่ายๆคืออย่างเช่นถ้าทีมคุณโดนนำหรือว่า เสมอละกัน แล้วผ่านไปนาทีที่ 70 อย่างเงี้ย บางตัวนี่หัวแดงแล้วนะแรงหมด แต่เจอหลาดเนี่ย หัวมันจะ boost พลังมันจะ boost ขึ้นมาเกินครึ่งหลอดนะครับแล้วมันจะทำให้อยู่ในเกมนั้นได้นานแล้วเราจะไม่ต้องเสียสล็อตในการเปลี่ยนตัวเพิ่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกแลมพาร์ดรับจบ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งพอๆกับชาบีเก่งพอๆกับเอาเก่งพอๆกับยาย่าตูเล่แล้วกัน แต่ stat เกมบุกเนี่ยมันจะเหนือกว่าตูเล่นิดนึงเนาะแล้วก็เกมรับเนี่ยแลมพาร์ดมันก็ทำได้ดีไม่แพ้กับตูเล่เลย แต่ตูเล่เนี่ยมันจะเน้นไป CA CM สายเกมรับ แต่ว่าเจอราร์ดเนี่ยมันก็จะสไตล์เดียวกันกับแลมพาร์ดนะครับเป็นเบอร์ 6 กึ่งเบอร์ 8 นะคล้ายๆเป็นตำแหน่งกับถ้าเล่นเป็น CM ก็เป็น Advanced Playmaker อ่ะเออเป็นตำแหน่งที่แบบว่าสามารถตัดเกมได้แล้วก็สามารถ ไปยืนเป็นกลางรุกที่เป็นหน้าต่ำได้ หน้าต่ำก็ได้กลางรุกก็ได้อารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย stat CM ก็คือเกมรุกเนี่ยโหดมาก ส่วนความเร็วก็อาจจะไม่ถึง 130 แต่ว่าความเร็วเท่านี้สามารถยืนได้ยืนระยะได้ยาวๆนะครับ ส่วนในตำแหน่ง CM เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ การส่งการยิงไกลมีหมดความอึด ก็มีการอ่านเกมการยืนตำแหน่งก็ดี ตัวนี้อาจจะเลี้ยงบอลไม่ติดเท้าเท่าชาบีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าOVR skill การส่งเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะก็คือได้บอลจ่ายเลยได้บอลจ่ายเลยไม่ต้องไปถือบอลนานนะเพื่อนๆไม่งั้นมันจะเสียบอลได้ง่ายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ในการสำหรับสตีเวนเจอราร์ดอันดับหนึ่งที่ผมยกให้ราคาก็ประมาณ800,000นิดๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปจัดกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ5อันดับนะที่ผมแนะนำในตำแหน่ง CM นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันที่ทุกตัวที่ผมยกมาเนี่ยเก่งทุกตัวนะครับสามารถเล่นได้ แต่มันก็มีตัวอื่นที่ผมแนะนำเหมือนกัน แต่ว่างบมันก็จะสูงนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นรถท่ามัตเทอุสนะเปียโลพอสโควาเวเดชวาจริงๆชวาสไตเกอร์ก็เก่งนะแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะอย่างจูดแบบเนี้ยก็ดี แล้วก็จริงๆเนี่ยผมอยากลองฟาบริกัสปีใหม่นะเออที่มาเนี่ยมันยังมีขายนะครับ stat ก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าใครทำ full บาซ่า full อาร์เซนอล full เชลซีก็ฟาบริกัสเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเล่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะ อาจจะทำคลิป เจาะ AI ไม่ใช่ดิเจาะวิเคราะห์ว่าตัวไหนเนี่ยน่าเล่นนะครับสำหรับปีใหม่เนี่ยปี WB เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นหลายตัวเลย แต่มีบางตัวที่เปิดได้ก็ลองเล่นเล่นเหมือนกัน stat มันก็พอๆกับปีเก่าๆแหละมันไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 5 อันดับในตำแหน่ง CM นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ